อ๋ออ๋อ อ๋อ
เอาทำไมไม่พูดอ่ะ
这行不行？
ว้า
ภาษาอะไรวะทีนี้ น่าจะจีนพี่น่าจะจีนเอ้ยผมผมพูดจีนไม่ได้
จีนเหรอ จีนจีนเนอะ
แรมโปยังไงวะ
有一队啊。
โปร เออ มึงโปรจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ลงข้างล่างอู้อู้พี่ได้ปืน
โอ้คนเยอะมากคนเยอะมาก ชิบหายแล้วปืนไม่
พี่ได้ปืน
drop
เสร็จกูละเสร็จกูละไหนมึงอยู่ไหนหมักหำน้อย มีคนลง
เอื้อ
คนลงใกล้พี่
ชิบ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 แล้วชิบแล้วชิบแล้วชิบแล้ว
พี่ยิงเองเมื่อกี้
โอเคโอเค มานี่ชิบหาย I'm flying in the car ไหมล่ะทีนี้
อืม
<laughs> พี่ตะกี้นิ่ง
นิ่ง <chuckles>
จริงจังอยู่ เออพอดีข้ามตึกข้ามตึก ตึกเขียว
เป่าบวบนั่นแหละพี่อันเดียวกันนั่นแหละ
เฮ้ยช่อโอ้โหหูไต่เลยไม่ต้องไปแบบนี้เลย เอ็ม โฟ เอ็ม โฟ โอ้โหนิ้วเร็วมากตอนนี้นิ้วเร็วมาก
ละลวน
ลวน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 
อลวนอลวน
ลวนมาก เลยตั้งชื่อคลิปใหม่สัมผัสความเป็นโปร
ไม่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 มีคนอยู่กับผม
เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราเอาโอ้โห เอ เค ด้วยสเปรย์ เอเคว่ะไม่ธรรมดา
โอ้ไม่เล่นนะไม่
มีคนอยู่กับผม
มีเมื่อกี้ได้ยินได้ยินเสียงใครเรียกก็ไม่รู้โบเลยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว
โอ้ โห
สามร้อยอ่ะ สามร้อยยอดนักสู้
ใช่แล้ว สามร้อย
สามร้อยคนศึก
มีคนอยู่กับผมว่ะ
สามร้อยคนศึก
เพื่อนกำลังทำอะไรไม่รู้อ่ะ เพื่อนกำลัง stealth วะ
แถวผมมีคนนะดิ
อุ้ยโดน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 
อุ้ย ตรงไหนตรงไหน mark mark
ผมเห็นแล้วพี่ตะกี้ผมเห็นแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราทำไมมันรู้ว่าฝั่งมันอยู่ฝั่งนู้นวะ <laughs>
เฮ้ย
สวยสวยสวย
พี่ตะกี้ระวังระวัง
สวยตาย
เฮ้ยเพื่อนทำไมเหมือนจะรู้
เอาเอาระเบิดจากไหนเนี่ย
เฮ้ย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  ตกใจตกใจ
ไม่เมื่อเมื่อกี้มันโดดลงมาข้างข้างล่างแล้วอะไร <laughs> ได้ยินเสียงกระจกแตกแล้วมันก็โผล่มาแล้วพี่ก็ใส่มันหมดแม็กเออดี
หายเลยใช่ไหม
<laughs> หายเลยได้คิวฟรี
เอ่อตรงนี้ตรงนี้เอ่อไปเช็คยังพี่ตรงนี้ที่ผม mark ไว้บนเขาเหรอ ไม่ใช่ ใครสักคนพยายามยิงผมว่ะ ใครสักคนหนึ่งที่เห็นผมทั้งที่ไม่
ใจ
อะไรอะ
ควรจะเห็น
ใจ ใจใจเอง
ตกใจหมด <chuckles> ตกใจหมด
นี่เข้าวงแล้วนะพี่ถึงเวลาต้องหารถเข้าวงแล้วนะ
ไม่สามารถตั้งจุดนี้ได้มันคืออะไร
มีคนแอบยิงเราอ่ะไม่รู้ว่าจากไหนนะแต่ว่ายิงเรื่อยๆเลย นั่นไง ระวังนะพี่ระวังนะมันมีคนแอบยิงเรา
พี่เห็นละพี่กลับไปเอาคาเก้าแปดพี่ก่อน
เห็นแล้วใช่ไหม ดวลอยู่ใช่ไหม
ไม่ดวน
มามามา
พี่จะใส่มันตัวนี้แหละ อ๋อมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมาดิ
แตก
นี่ไง
เรียบร้อยแตก
เอาละเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาเก็บผลงานแล้วสินะไหนล่ะมันอยู่ไหนล่ะ อีดมยา
ไปถึงเวลากลับบ้านแล้วถึงเวลาเข้าวงแล้วผมไปรอในวง
ดมยา เหรอฮะดมยา
เพื่อนทำไมเขาเล่นเซียนจังวะ
มันดมยา
เขานิยมไอ้จอมยุทธกันเหรอทุกวันเนี่ย
น่าจะประมาณนั้นแหละ
โอ้โห first aid
อะไรเนี่ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเก้เก้ลองขว้างกระทะ
มันได้เหรอ
ได้นี่กดแช่ไว้
เล่นอะไรกันวะ
กดคลิกขวาแช่ไว้นะ แล้วก็ขว้างไปเห็นไหมนะ
อ่า มันไม่ขว้างอ่ะ
กดคลิกขวาแช่ไว้ให้เหมือนระเบิดแล้วก็ขว้างอืม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคแล้วเก็บได้ไหม
เก็บได้
โอเค
อาวุธชั้นดี ใครยิงเลยตั้มๆวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไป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 พี่กำลังตึงเลยพี่กำลังขึ้นมือแล้วกระทะไข่ลอยมาวะ
<laughs>
เฮ้ยนั่นน่ะมีรถเต้าหู้ไป
มามารถเต้าหู้มา ไปด้วยนะเพื่อนเพื่อนเขาไปแล้วนี่
เออ
ทำอะไร
เฮ้ย เออไม่ได้แดกพี่หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่พี่กล้องส่องเป้า
เฮ้ยผมก็เจอรถเจอรถเจอรถ
โอ้ยยังไกลอ่ะวงอ่ะ
ไปไปไปขี่รถไปดีกว่า
หารถมาหารถมาพี่นิกกี้ได้รถยัง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไม่มีไม่มีไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มานะมา
ระวัง
โอ้ย จู
พูดแล้วเมื่อกี้ระวัง ไม่นะกี้ไม่ไม่ไม่ชุบกันอยู่ไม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 ่
ไม่ไม่
ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น คิดว่ามันเก๋านะเรากระสองร้อยนัดเลย
ไม่มีใครรอพี่เลยอ๋อไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่เอารถไปแล้ว
มามามาเข้ามา
ไม่ไม่ไม่มีมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่เอาเลย
โอเคโอเค จะรู้ในนี้อ่ะเฮ้ยมีคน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 พี่กี้เข้าไปใกล้ๆหน่อยนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว เอาล้มแล้วเหรอ ไปไปไปตรงเลยตรงเลย พาเพื่อนมาด้วย <laughs> I'm going to the die
เฮ้ยมีคนมีคนอยู่ในทุ่งพวกอ่า
จริงเหรอ
ใช่นั่นนั่นนั่น
ไม่เห็นเลย ดิฟอยู่
พี่เองโอ้ยเจ้ย
ในทุ่งไหนไม่เห็น อ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะแค่มึงนิ่งแล้วมึงยิงดีๆมันก็ได้แล้ววะ
พี่หลังก้อนหินหนึ่งตัว
มีเหรอ หินไหนอะ
เนี่ยได้ละหนึ่งสองค่าแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันมันยิงกันอยู่
ตรงนู้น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 
ไอ้เชี่ยมันระเบิด นี่ประเด็นมัน มันอยู่บนหัวผมเลย I'm go to the die เลยไหมล่ะ โอ้ยมันยิงรถมันยิงรถมันยิงรถ
อ่าใครยิงมา
ไม่รู้ไม่รู้แต่มันยิงรถผมไม่รับไม่ได้อย่างแรง
มีคน comeback มีคน comeback มันมันขี่เอ่อเครื่องบิน พี เอ็น จี มา
ไปพี่
ไป ไปไปไปพี่ฟางเอารถมาพี่ฟาง ให้เพื่อนเขาขี่รถอีกคันหนึ่งไป
เฮ้ยเพื่อนมีรถอยู่นะ มันต้องมีคนเข้าวงแน่ๆเลยดูก่อน
ขอเก็บของหน่อยผมไม่มีปืน
นี่โล่งๆแบบนี้เสร็จกูละ
เดี๋ยวพี่ดักขอบวงก็ได้
ใช่ไหม พี่อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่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 
เฮ้ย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 ชีบูยาชีบูยาชีบูยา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 
是肌肉呀，我操，吃个饭了。
เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินภาษาไทยเขาบอกว่าอะไรไม่ช่วยฟาร์มอะไรนี่แหละ อุ้ยใครยิงชิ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 ในบ้านในบ้านในบ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้าเอาอยู่ดีก็เป็นลมแดด
หลุบดิ
ไม่อยู่ดีมันก็อ่อนระทวยไปเลยอะไหนดูสิ
หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
บ้านจัดสรรไป
นั่นน่ะเห็นแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยชอโอ้โหนี่มันนี่มันรถมอเตอร์ไซค์จักรยานวะ
นั่นไงอยู่ในบ้านจริงด้วยพี่ อุ้ยเชี่ยเจ็บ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 
เฮ้ยรถไฟความ
อุ้ยอุ้ยเชี่ย
<laughs> เมื่อกี้มันอะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้สามร้อยหกสิบองศามอเตอร์ไซค์
就一堆人。
เอาเอาเอาเพื่อนจริงจังแล้วบอกมึงจริงจังหน่อยสิโอเคโอเค
ประมาณนั้นพี่ โอเคด้านหลังไม่มีคนนะเคลียร์เฮ้ยเอาเพื่อนเอาไปแล้ว
这是活人。
ตรงนี้มีคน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 ตรงพี่เลยตรงพี่เลยมามาตรงพี่สองคนวู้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  มาเร็วพี่ออกมาจากห่างจากสโมกดีกว่า
เรียบร้อยล่วงมันมีคนวิ่งเข้าวง โดนหนึ่งเจ็บอยู่ ล่วงโอเค โอ้ยเชี่ยเชี่ยตึงตึงมาก
วงต่อไปมันอยู่ตรงนี้
พี่ฟางอยู่ตรงนั้นนะผมจะอยู่ตรงแถวๆนี้
เนี่ยพี่ดูตรงนี้อยู่
มันด้านหลังเราหมดยังหรือว่ายังเหลือเยอะอยู่
เหลือเยอะเลยสองสามคน
โอเคผมจะอยู่ตรงแถบๆตีนภูเขาหน่อย
คืออะไรนั่นนะ โอเค ตึง
ตรงผม โอ้ยเชี่ยเชี่ยตึงมาก ถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆก็ไม่เห็นผมอะแค่นั้นแหละ
มันมาแล้วมันมาแล้วตรง mark ส้มนะมันมาแล้วนะ
mark ส้มเหรอ
หันหลังกลับไปนั่น
อ๋อ mark ส้มตรงนู้นใช่ไหมถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆก็ไม่เห็นผมอะแค่นั้นแหละ
ระวัง
โอเคต้องลุ้นว่าตาเขาจะเสียไหม อุ้ยเชี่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 ยลุ้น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  ติด top สิบแล้วอย่างไรก็ top สิบเอ้าและ airdrop มันอยู่หลังอู้ยมึงไปตกอะไรตรงนี้
ชิบหายแล้วมันอยากได้ airdrop มันต้องวิ่งมา
ไอ้พวก
ไอ้พวกที่อยู่
พวกกินนี่นี่
อยู่ตรงนู้นมันหมดยัง
มีคนขึ้นมาพี่มีคนขึ้นมา
เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
นี่ตรงนี้นะตรงหินตรงหิน เอ้า
โอ้โหไม่ทัน
ยิงไม่ได้ผมผมปืนมันนี่ว่ะ โอ้เชี่ยจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันพี่เตรียมยิงมัน สวยสวย สวย
อย่างไรก็ได้หรอวะ
โอ้ยพี่พี่โดนจากอีกทางนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคนั่นไงยิงกันอยู่อุ้ยนั่นไงเห็นนู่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 นอยู่บนต้นไม้นู่นทอง เอ้าและ ทิพหายแล้วไอ้
โดนโดนงูตอด
กิริสูตรกิริสูตร
โดนงูตอดแน่โดนงูตอดแน่พี่อย่าขยับอย่าขยับ
มันจะเห็นผมไหมวะมันไม่เห็น โอเคโอเค
มันไปแล้ว
กลับที่เดิมไม่แต่ว่าแต่ว่ามันต้องเข้าวงว่ะ มีแต่ยังไม่ได้ใช้เลย เอออะไรน่ะ
อู้
โอ๊ยมันติดหิน
มันติดนี่เลยอะ ว้า
โอ้
อ้าลูกบักเกียง
ย อีอีแบบมันติดเหลี่ยมหินเหลี่ยมซิก
พี่เก็บไอ้สีขาวเพื่อนมันไปตัวหนึ่งโอเค
โอเคเฮ้ยอย่างไรเราติด
ไอ้ที่
top ห้าไป
ไอ้ที่เท่าไหร่อ่ะ
top สามได้ได้ที่สามได้ที่สาม โอเคอยู
เป็นกำลังใจให้
่
Easy Boy เพียงแค่กดไลค์ก็คนละหนึ่งไลค์และกด Subscribe เอาให้ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสน sub ไปเลย และคลิปนี้ผมขอ สองพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
มีแฟนเพจ Easy Boy ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ